สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันกับผมซันนี่นะครับคอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลนะครับ วันพุธที่ 23 กันยายนเราเจอกันทุกวันนะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะก็ ฟุตบอลน่าเชียร์เยอะเหมือนกันนะครับ เยอะกว่าเมื่อวานอ่ะนะฮะเมื่อวานก็ตัวเลือกมันน้อยไปหน่อยนะ ก็เลยเสียสถิตินะครับ เบอร์ตองเมื่อวานโดนนะครับเอ็กเซลเซอร์ แต่ว่าตัวอื่นก็ยังมาอยู่อย่างเช่นนิวพอร์ตเมื่อวานตัวในคลิปเนี่ยผมให้ไปก็โอเคนะครับ วันนี้ก่อนจะไปวิจารณ์กันนะครับ ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ทางด้านซ้ายมือผมตรงนี้นะฮะ คุณสแกน QR code เข้ามาตรงนี้แล้ว คุณจะได้เข้ากลุ่ม VIP ทันทีนะครับ ในกลุ่ม ผมก็จะมีตัวทีเด็ดคัดแจกทุกวันนะครับ ตัวเบอร์ตองตัวรวมถึงตัวเน้นตัวอื่นนะฮะ แจกเป็น guideline ทุกวันแล้วก็สอบถามพูดคุยกันได้นะครับ มีเพื่อนเชียร์บอลไปด้วยกันเยอะเลยนะฮะสนุกแน่นอนนะครับสแกน QR code เข้ามาเลยนะครับ และอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือเว็บไซต์ FM99bet นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บดีๆใช้งานอยู่นะครับ หรือใครที่มีเว็บอยู่แล้วนะฮะลองดูครับ ลองใช้เว็บนี้ผมแนะนำเลยไม่ได้เสียหายเลยคุณจะฝากเท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นใหม่นะครับ ได้โบนัสยอดเสียทุกวันนะครับ สามารถกดรับได้วันละครั้งทุกวันนะครับ วันละ 2% นะครับ เกิดคุณเล่นบอลเดี่ยวเล่นบอลชุดเนี่ยแล้วโดนขึ้นมารับยอดเสียคืนได้นะฮะส่วนคู่อื่นที่บวกก็มันก็บวกมาเต็มๆอยู่แล้วนะฮะตามยอดที่ได้ เว็บนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ผมมองว่า เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับสายบู๊สายลุยอย่างทุกท่านนะฮะก็ add ไลน์ไปสมัครเว็บได้โดยตรงนะครับที่ @fm99bet นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นสแกน QR Code มาตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันนะฮะวันนี้หนึ่งคู่ที่จะไปพูดถึงนะครับ เป็นเกมระหว่างสโต๊กซิตี้นะครับ พบกับ จิลลิงแฮมศึกคาราบาวคัพรอบ 3 นะครับ เล่นที่บ้านสโต๊กครับสโต๊กนี่นัดที่แล้ว สร้างความลือลั่นเอาไว้นะครับ ด้วยการบุกไปเขี่ยวูฟแฮมตันตกรอบเลยครับ บุกไปชนะวูฟ 1-0 นะครับ เล่นดีมาก แต่ว่าในลีกผลงานไม่ได้เรื่องเลยนะครับ เล่นมา 2 นัดยังไม่ชนะใครยังยิงใครไม่ได้ อย่างไรก็ตามผมมองว่า สโต๊กกุนซือเก่งนะครับไมเคิลโอนิลเป็นอดีตตัวกุนซือไอร์แลนด์เหนือนะครับ แล้วก็ ชุดนี้เนี่ยมันก็ยังพอจะมีตัวที่แบบ ตัวดังๆอยู่ เช่นแซมโวกนะครับเจมส์แมคเคลนร้านชอครอสก็ยังอยู่นะครับ แต่ว่าวันนี้อาจจะเล่นไม่ได้เพราะว่าความฟิตไม่ถึงนะครับ ขณะที่จิลลิงแฮมนะครับมาจากลีกวันนะครับ มาตรฐานต่ำกว่า เกรดบอลเป็นรองชื่อชั้นนักเตะเป็นรองผมมองว่าสโต๊กเล่นในลีกกับเล่นในถ้วยนี้เป็นคนละอารมณ์นะครับฉะนั้นเกมนี้เนี่ยมีโอกาสครับที่จะได้ผ่านเข้ารอบไปอีกนะครับ อุตส่าห์ชนะวูฟมา ถ้าวันนี้มันจะตกรอบเนี่ย ก็ช่วยไม่ได้แล้วนะฮะวันนี้ผมมองว่าน่าเชียร์สโต๊กอย่างยิ่งนะครับเรทอยู่ที่ 0.75 นะครับ แนะนำเชียร์ทีมช่างปั้นหม้อสโต๊กซิตี้นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ